เออเอาดี
นี่ดีกว่าตั้มจะแก้บ้าล่ะเอ้ยกูอยาก
อย่าให้อย่าให้อย่าให้วะ
ตั้มไอยกมันบอกว่ามึงกากอ่ะ
ครับผม โอ้
ก็เมื่อกี้พี่ถามบอกว่าเล่นกับพี่ไหมมันบอกว่ามันบอกยังไม่เล่นคนไม่พกไม่พร้อมแต่พอกับมึงบอกตั้มแต่แก้ไหมพี่บอกอ้าวกับมึงทำไมถึงเล่น
เออ เดี๋ยวได้พรุ่งนี้ผมไม่อยู่ดิพรุ่งนี้ผมแข่งดิ
มันบอก มึงกาก อ๋อ
เดี๋ยวผมพามันเดี๋ยวรอมันออกมาเนี่ยมา
คนเออเออนี่ไงไง เรายก
เอาว่าไงพี่
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
เอาเวลาเอออยากแก้เอ้ยแก้กันแต่มันเฮดไหมฮัลโหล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 
พี่
มึงกลัวอะไรอ่ะ
ไม่ได้หมูนะบอกก่อน
เออ
ไม่ถ้าน้องพี่กลัวผมว่าพี่หลีกดีกว่าผมว่าไม่ไหว
อะไรวะไอ้เหี้ยน้องกูแม่งเออเดี๋ยวกูคุยกันก่อนเว้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้เสียจัดเลย
โอ้
เออ
หัวหน้า
อะไรอ่ะ
อะไรมึง
แก๊ง
พี่ใช่ไหมนี่
กลัวอะไรของมึงกัน
ผู้นำโง่จะตายกันหมดอย่างเงี้ยแหละ
คูดมาดิ
จริงนะจริงนะ
พี่ฟังนะคนในแก๊งไม่เชื่อใจพี่เลยพี่จะเอาอะไรมาชนะผมวะ
แผ่วจัด โอ้โหอันนี้จริงนะยก
เออกู พี่ขอแก้ได้ไหมพี่ขอแก้ได้ไหม
ขอเป็นสี่
แก้อะไรมึงไปคุยกับน้องก่อนไหม
พรุ่งนี้ได้ไหม
ขอเป็นสี่ทุ่มได้ไหมล่ะ
เออไม่ต้องคุยกับน้อง
เออเป็นหัวหน้าแก๊งจริงเปล่าจะตีทีก็ต้องอันนี้ไง
นะ โอ้โห สี่ ไม่สี่ทุ่มเลยวะ
ผมมีแข่ง
อ๋อแข่งเหรอเลิกกี่โมงอ่ะ
ก็ผมขอสี่ทุ่มไง
โอ้สี่ทุ่มเลยเหรอ
สี่ทุ่มห้าสี่ทุ่มดึกเหรอสี่ทุ่มไม่ดึกนะ
เอางี้เอางี้สองทุ่มครึ่งตีกับพี่เสร็จปุ๊บก็ตีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สองยกอ่ะเออสอง
วอร์มมือวอร์มมือเออวอร์ม
เอ้ย
ยกอ่ะ
มืออ่ะ
ขอเรียกขวัญกำลังใจก่อน
สวยได้ได้เดี๋ยวพี่ให้ขวัญกำลังใจ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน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 
สี่ทุ่มไม่ดึกหรอกดึกตรงไหนสี่ทุ่ม
เดี๋ยวนี้มันเอาเข้าครบได้อยู่แล้วไอ้มันขอสี่ทุ่มอะไรตั้มเบอร์มาเดี๋ยวพี่ไปบอกน้องก่อน
คุยเลยคุยกับสภาเลย
โนคุยเลยตรงนี้เลยถ้าเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอา
เออ จะได้รู้
มึงจะเอาเปล่าสี่ทุ่มเล่นไหม
ตีหาไม้หาอะไรกันไป
เออ ไอยกมันกลัวว่ะตั้ม ตั้มกี่ตอรี่แล้วตั้ม
เอามาพี่ขอแก้ดีกว่าตั้มมา
เว้ยตั้งงั้นแหละอ้าวคนครบเหรอ
กี่ตอนนี้น่าจะหกครับ
เอามาคุยดีกว่าไป
คนครบเหรอ
อะไรนะ
นี่แค่พวกนี้แข่งกี่โมงวะ แม่งพูดซีซัวกู ฮัลโหลไอ้บอสไอ้ป่องครับ เองมีตารางแข่งปะพี่แข่งกี่โมงพวกนี้เองรู้ปะ เออ
เดี๋ยวดูให้พี่
ดูพี่ดูให้พี่หน่อยดิ พี่แข่งสองทุ่มหรือกี่โมงวะ
นี่เขาจะเล่นพี่เขาจะเล่นเขาจะเล่น
ได้
คู่ท้ายพี่แข่ง4 ทุ่มอะ
ชิบหายแข่งสี่ทุ่มเหรอ
ใช่พี่มันขึ้นว่าคู่ท้ายอะในตารางอะ
แข่งสี่ทุ่ม พี่ยกครับ
เออ
สองทุ่มก็ได้อย่างนั้นนะ
ว่า
สองทุ่มก็ได้ไหม
อะไรเลย
สองทุ่มสองทุ่ม
ว่าไง ฮะสองทุ่มที่สองทุ่มโอ้ยสองทุ่มนี่ก็เร็วกันเดี๋ยวสี่ทุ่มไปดิ
สองทุ่ม อะไร สี่ทุ่มไม่ได้ผมแข่งสี่ทุ่มผมดูตาราง
พี่
อ้าว
มา ก็เมื่อกี้ผมไม่รู้ผมซีซัวไง
4 ทุ่มเจอไปพี่บีอะ
ไม่ใช่คืออ๋อคือมึงต้องไปแข่งสี่ทุ่มเลยเหรอ
โหดโหด
ไม่ผมแข่งน่าจะใช่ผมช่วงสี่ทุ่ม ผมก็เลยบอกเขาสองทุ่มอะไรสองทุ่มมันไม่ดึกนะไม่สี่ทุ่มเมื่อกี้บอกดึกไอสัตว์พอบอกสองทุ่มบอกเร็วเกิน
เอ้ยสองทุ่มคนกูมันไม่มาหรอกสองทุ่มอ่ะคนมาสองทุ่มครึ่ง
อ่ะสองทุ่มครึ่งไหม
เฮ้ย ถ้ากูคุยกับมึงอะกูน่ะสามทุ่มนู่นน่ะ
ก็สองทุ่มครึ่งมัน delay ไปถึงสามทุ่มไง fight แรกก็ไม่เกินสามทุ่มไง
อ่าเขาคุยกันแล้ว
โอเคครับ
เรียบร้อยเช็คด้วย
ตั้มกี่ลี่แล้วตั้ม
น่าจะหกไอ้แก๊งเรากี่ลี่แล้วพวกมึงรู้กันไหมหกหรือเจ็ดวันหรือเท่าไหร่วะ ผมไม่รู้เหมือนกันผมจำไม่ได้วะ น่าจะหกครับพี่เกต
อ๋อหกละ
ถ้าเป็นลี่ที่ไฟห้าน่าจะหกครับ แต่ว่าเราตี ซีซัวไปสอง
โอ้โห ไอ้น้องคนนี้มันพอพูดปุ๊บนึกถึงไอ้เมลโล่เลยนะ
เอ้ยใกล้เคียงอยู่พี่
เออใกล้เคียงไอ้เมลโล่เลยนะ เออตั้มมีคนเป็นเจ้านะ
โอ้ผมไม่มีเงินนะผมโดนกินไป ผมมีอยู่10M เองผมไม่อยากเล่นผมเล่นแล้วกลัว
ไอ้คิมมันเป็นเจ้าทุกวันอ่ะ
พี่คิมอะนะ
เออคิมมันเป็นเจ้าทุกวันเลยคิมไอ้ชุนน่ะสองคนนี้เป็นเจ้าทุกวันเลย
มาทั้งสองครึ่งเออสามทุ่มพอดีพอดีเลยตั้ม
ได้1 ชั่วโมงผมจะเล่นทันเปล่าวะทันแหละ พี่เฟรมพี่พี่เฟรม
เอาทำไมทันก็ เปลี่ยนวันไอ้เหี้ย
ไม่พี่ไม่ลีลาเนาะตอนที่ reset fight อะ
เออไม่ลีลาลีลาเลยอะ
คิดว่าเรากระชับมือกัน
เออ
สภาครับ มีเรื่องครับ
สี่โมงเย็น
4 โมงเย็น
สี่โมง
ครับ
เขามองหน้าผมแล้วก็เหยียบเท้าผมครับเมื่อกี้
เมื่อกี้พูดไม่เข้าหูกันครับ ระหว่างที่ผมไปเจรจากับ
สี่โมงเย็น
ไอ้กับเรื่อง
สักครู่นะสักครู่นะ
ยังไงครับยังไง ก็รับเรื่องต่อพี่หน่อย
คือพูดผมพูดไม่เข้าหูผมอะครับ ตอนที่เจรจากับ
พูดไม่ เข้าหู
อะไรนะวันคิงอะไร เมื่อกี้ครับ
วันเควันเคอ่ะ
ใช่
ผมก็แซวเล่นเอง
การแซวเล่น
อืม
ติดก็บอกแค่นั้นแหละ ติดก็บอก
แต่ครับผมติดผมเลยมาสภาเนี่ยครับสภา
ติดอ่ะทางไดมอนเฮดพร้อมเล่นไหมในมุม
ได้ครับ
ที่เราแบบได้อ่ะเล่นได้ไม่ติดอ่ะทางยกล้อล่ะ
ก็ไม่ติดครับเล่นได้ครับ
ไม่ติดเล่นได้อ่ะถ้างั้นกี่ fight กี่ M ดี
ห้า fight ห้า fight 5M ครับ
ได้
5 fight 5M
สองทุ่มครึ่ง
ตั้ง สองทุ่มครึ่งอะครับสภา
เวลาสองทุ่มครึ่งเป็น วันที่29 29สองทุ่มครึ่ง
ใช่ครับ
โอเค ถ้างั้นขอเบอร์ฝั่งทาง Diamond Head ครับ
ตรงนี้ใครก็ได้บอกเบอร์ไปให้หน่อย
เฮ้ยมึงกลัวอะไรวะเลขอะไรเลขอะไรเอ้ยไม่ใช่เบอร์อะไรเบอร์อะไร
235682ครับ
ขอ เบอร์ฝั่งยกล้อครับ
ใช่ครับ
41อะไรนะ
จู้จะอยู่เพียกเชีย
415321ครับสภา
415321
ครับ
ฝั่ง Diamond Head จะเป็น235682ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่235682
ยกล้อเป็น415321ถูกไหมคะ
ครับ
โอเค
โอเคครับเหมือนเดิมระหว่างรอเล่น story งดบัฟงดแซะงดตีก่อนเริ่ม รวมถึงหา story เพิ่มด้วยนะครับกับ
ครับ
แก๊งคู่ story ก่อนตนเองหรือแก๊งอื่นๆนะครับ
ครับ
ถ้าหา story ซ้อนรอบนี้กูปรับนะ
ไม่
รู้เรื่องไหมเนี่ยทั้งคู่เลย
ครับไม่มีครับ
ครับ
ดูเรื่องครับ
ช่วงนี้กูได้รับแจ้งมา story ซ้อนกันเละเทะเลย
ของอะไร
โอเคเรื่องของโอเลเหมือนเดิมครับหลังจากออกสภาไปสามารถใช้ได้จนกว่าจะจบ story ถ้าอย่างนั้นทั้งสองแก๊งแยกย้ายได้เลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
เนี่ยถ้า story ซ้อมจะโดนอย่างเงี้ยรู้ไหม
ครับ
อยากให้รักกี้แบบฟักก็คงไม่ตั้งแต่
อะไรนะ
ขอเธอหนึ่งข้อได้ไหมไม่รู้เป็นเขาจะแพ้ไม่มี
สล็อตตอนนี้เต็ม
โหลพรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่งนะกับยกล้อ
คนมีไหมอยากลอง test
โอเคบอกเพื่อนกระจาย ข่าวเลย
สวยเลยพี่สวยเลยครับสวยเลย
แล้วหลังจบตอนเนี้ยจะต้องหาคนเพิ่มไหมเพราะตอนนี้ไม่ได้หาใครเพิ่มเลย
เอาคนหนึ่ง เอาคนเดียว
คนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ เย้ใครขับออดี้เย้เย้ไอ้เหี้ยหล่อ มึงหล่อเกิน
เอารถ เอาคนนี้
ลืมไปหมดเลย
พี่ขายยาไหมครับ
ไม่ขายหอบ
ทำอะไรต่อดี
ขายยาให้นะครับ อ้างครับชีวิตอ้างว้าง ขายยาขายยา
ไปหา เพื่อนดีกว่า ไปหาพี่อ้วนดีกว่าพี่อ้วนไปไหนแล้ววะ แมว ทุกคนว่าในนี้เล่นซ่อนแอบได้ไหม
ลองเล่นอะไร
ไฟแรกมันไม่ได้หมายถึงแบบจบลีนะมันคือจบไฟ
ไอ้ใครพี่เฟรมเหรอ ไม่ใช่นะ พี่เฟรมไปไหนครับ
ฮะอะไรนะไปเล่นร้านเนี่ยไปเล่นร้านเนี่ย
โอเคครับ
ไม่ใช่แล้วโอ้ยคีคอปเตอร์โคตรเท่เลยมึงเติมตั้งแต่ตาม
ยังเลยครับ
โอ้โหแล้วพรุ่งนี้มีแข่งผมมีแต่คนตัวเต็งๆมาเลยดีทางนั้นนะน้อง
ที่นี่คนละโซนเลยครับที่นี่ผมรับคนที่นี่ใหม่หมดครับ มีคนที่อยู่หลักแค่ 4 คน
โอ้โหสี่คนก็โหดแล้วน้องเอ้ยนะให้พี่แก้นะพี่อยากลองแบบว่า หลังจากที่ไปซ้อมมามันจะเป็นยังไงเนี่ย
ผมก็อยากลองเพราะว่าคนในแก๊งผมมันก็คนใหม่มันคนใหม่ทั้งหมดอ่ะมันมี
กูว่าคนใหม่ไอ้ที่กูก็งงเหมือนกันมันเล่นกัน
ก็เป็น
ลองดูได้แหละ
แล้ว
ตอนไปซ้อมกันมันภาพมันไม่ค่อยตรงมันก็จะงงงหลงหลงตรงก็เลยเอามาอันจับเล่นในเมืองกันแหละ อยากลองดูด้วย
ใครมีที่ให้ขาย
อยากแก้ด้วยรอบที่แล้วไม่ได้แก้เลย
ไม่คิดดอก
แต่ละคน
แก้ได้ไงก็ไม่รู้
เป็นกันอยู่แหละ แต่ว่าแบบมันยัง ผมว่ามันไม่มันเคยมันเล่นหนึ่งหนึ่งเล่นอะไรกันเป็นอะแต่มันอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจพอยตอนเล่น story กันสักเท่าไหร่
ใช่ดีบางคนมันก็ไม่อุ้มบางคน
มันไม่เคยเล่นอะต้องพูดอย่างนี้ด้วยมันไม่เคยเล่น
ก็ เออ เดี๋ยวขอชิมหน่อยละกันแล้วไม่ค่อยได้ตีข้างบนเลยเหรอ
โอ้โหอยู่ทีมแข่งอยู่ที่อะไรทั้งนั้นซ้อมกันบ้างอะไรบ้าง มัน
ซ้อมอย่างเดียวเลยไง
ใช่ก็มันมีซิกซิกอ่ะมันมีซิกซิกมีโอเคอ่ะซิกซิกก็ทั้ง
นี่เจอใคร
มี
ตีอะ
รถ 150โลรถ300โลให้กวินยืมหน่อยดิมันขยัน
พวกนี้เล่นกับ
สามคะแนนอิ่มๆอยู่แล้วมั้งพวกเนี้ย
มากเลย ให้มันสัก
ไม่น่าพลาด
5 คันอ่ะ150 โล
ก็ประมาทแต่ก็ประมาทไม่ได้นะเขาก็โหดนะ
ใช่แต่ผมดูเขาเล่นเซร่ากับอะไรเงี้ยมันเขาแบบเรื่องกักศพเรื่องอะไรเขาค่อนข้างนี่
เขาชัวร์อย่างว่าผู้หญิงมันฟังคำสั่งอยู่แล้วมันไม่ได้เหมือนผู้ชายอ่ะบางคนก็หูดับอ่ะ
เอ็นมี150โยเอ้ย150โลให้ยืมอ่ะ
เอาโอเคไปเล่นร้านก่อนไปเจอกัน
300โล 300โลมีไหม
ผมไม่มีว่ะ
น้องมันเอา
โอ้
ร้อยมันเอารถ
เล่นร้านก่อนเด้อเจอกัน
150โล ไปฟาร์มฟาร์ม
โอเคครับ
เออครับเจอครับ
นี่ใช้150โลสองคันแล้วก็300โลคันหนึ่งอะเช่ามา
มันจะกดหน้า control มันจะ
มันทำพร้อมกันยังไงวะพี่ มันจะฟาร์มพร้อมกันยังไง
พี่ฟาร์มพร้อมกันยังไง
ฟาร์มซ้อมพร้อมกันไม่ได้ยังไง ก็ไปเก็บไอ้ผักกาดเขียวๆข้างบนน่ะ แล้วมึงก็เก็บรถที่ไอ้ปั๊มเมืองบนน่ะ
อ๋อ ก็คือแค่ผักกาดนั่นแหละใครมีสองคันอ่ะเอาให้น้อง
น่ะแล้วคือมึงก็เอารถแรงอ่ะขับตั้งแต่เห็ดใช่ปะแล้วขับไปถึงเมืองบนแล้วมึงก็ค่อยเปลี่ยนรถหลังจากมึงฟาร์มผักกาดเสร็จมึงก็แค่เอารถแรงขับ
กูไปฟังละแม่งฟาร์มอะไรกันเยอะเกินเอาไปจังใช่เหรอ <laughs> เป็นเพราะอะไรวะผมเป็นเพราะว่านอนน้อยไงขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษครับผม ไปไหนน้องพี่จะไปโตนะ ไปด้วยกันเด้อ
ไปไป
ไปแล้วครับพี่จริงนะมันอยู่กันหรือเปล่า ผมไม่รู้มันอยู่กันหรือเปล่าที่หลักทำไมวะทุกคนไม่อยากให้ผมเล่นที่นี่เหรอ น่าจะงัดอยู่มั้งถ้าพวกไอ้จินอะไปนั่นมันก็ไม่มีใครหรอกเอาพูดตรงๆนะไปแบบกูไปกูไม่มีคนคุยด้วยเลยนะ
ไปหลักไหมครับ
เฮ้ยทำไมเพิ่งอ่าน
พี่ ตั้มงัดร้านชิว
ขอบคุณมากครับ50 บาท มันน่าจะยากอ่ะ